รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้นะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ สิบเก้า ขึ้นโดยร่วมกับมหาเถรสมาคมและรัฐบาลไทยครับโดยจัดที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและศูนย์ประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานครครับสำหรับบรรยากาศของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานให้เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดครับบรรยากาศนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
ขอประทาน กราบเรียน เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช ที่เคารพยิ่ง เกล้าพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลก ประธานสมาคมมหาวิทยาลัยพุทธศาสนานานาชาติ อุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมด้วย ผู้นำชาวพุทธ พระเถรานุเถระและนักวิชาการทางพระพุทธศาสนา ที่มาประชุมพร้อมกันณมหาสมาคมนี้ รู้สึกปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เจ้าประคุณสมเด็จ ได้มาปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราช และเป็นองค์ประธานในการประชุมชาวพุทธนานาชาติ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ขอ กล่าวถวายรายงานความเป็นมาของงานนี้โดยสังเขป ดังต่อไปนี้ เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ได้ประกาศรับรองให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของโลก ต่อมาได้มีการจัดงานฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก โดยผู้นำชาวพุทธณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้จัดกิจกรรมนานาชาติต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งรัฐบาลและมหาเถรสมาคมได้มอบหมาย ให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสภาสากลวันวิสาขบูชาโลก จัดงานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ นับเป็นครั้งที่ สิบเก้า คณะกรรมการบริหารของสภาสากลวันวิสาขบูชาโลก ซึ่งมีสถานะเป็นองค์กรที่ปรึกษาพิเศษ ของคณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ มีฉันทานุมัติให้จัดงานประชุมชาวพุทธนานาชาติ เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหัวข้อเรื่องพุทธวิถีสู่การสร้างความไว้วางใจและความสามัคคีระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระสังฆราชมหานายกะ ประมุขสงฆ์ผู้นำชาวพุทธ และนักปราชญ์ด้านพุทธศาสนาทั้งฝ่ายเถรวาทมหายานวัชรยาน จำนวน สองพันห้าร้อย รูปคนจาก เจ็ดสิบสาม ประเทศทั่วโลก เข้าร่วมประชุมดังมีกิจกรรมสำคัญต่อไปนี้ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่เจ้าประคุณได้อำนวยพรแก่ที่ประชุมแล้ว ก็จะมีการ ฟังสุนทรพจน์ธรรมกถาของ ผู้นำชาวพุทธ ตามด้วยการเสวนาทางวิชาการณห้องประชุมนี้ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ เปิดพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ณ ศูนย์การประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานคร จากนั้นผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด จะเดินทางไปร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์นานาชาติ เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว เกล้าขอประทานกราบเรียนท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้เมตตากล่าวอำนวยพร ต่อที่ประชุมชาวพุทธนานาชาติ เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไป ควรไม่ควรสุดแต่จะเมตตา
เจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชา ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ ในพิธี เปิดการประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่ สิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชม ที่ได้เห็นท่านทั้งหลาย มาประชุมพร้อมกันในประเทศไทย เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก เพื่อร่วมกันประกาศคุณูปการของพระพุทธศาสนา และแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพุทธบริษัท สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงมอบสาราณียธรรมอันล้ำค่า ซึ่งเป็นพุทธวิถีสู่การสร้างความไว้วางใจ และความสามัคคี ซึ่ง เป็นพุทธศาสนีแห่งความระลึกถึงกัน ย่อมยังความสามัคคีให้เกิดขึ้น คุณธรรมคือความสามัคคีนี้ มีปรากฏในพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระมหากษัตริย์ไทย ทุกพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เพราะเป็นคุณธรรมที่สำคัญของชาติบ้านเมือง และประชาคมโลก จะเจริญรุ่งเรืองสงบสุขยั่งยืน ก็เพราะมีความสามัคคีถ้อยทีถ้อยอาศัยเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน รวมพลังตั้งมั่นอยู่ในความสามัคคี ใช้สติปัญญา ความสามารถ ให้เป็นคุณประโยชน์ ดังนั้น การสร้างความไว้วางใจ ด้วยความเป็นกัลยาณมิตร และสร้างความสามัคคีด้วยการบูรณาการสาราณียธรรม จะนำพาให้ได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดีที่ถูกต้อง และเหมาะสม ด้วยความรักความปรารถนาดี และความจริงใจ สามารถเป็นแนวทางในการสร้างความไว้วางใจ และความสามัคคี ซึ่งเป็นพุทธวิถีที่เราทั้งหลายพึงน้อมนำมาปฏิบัติ ถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก และบำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์เกื้อกูลแก่กันและกัน ในพระนามเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรีนายก ขอเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่ สิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณในเมตตาและน้ำใจไมตรีกุศลสมานฉันท์ ของประมุขสงฆ์ ผู้นำศาสนาและนักวิชาการศาสนา จากนานาอารยประเทศ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ได้อภิบาลอำนวยพรชัยให้ทุกท่าน มีผาสุขวิหารธรรม ในพระธรรมวินัยและพระบวรพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี ภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
กราบนมัสการ พระมหานายกะ ประมุขสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูป ด้วยความเคารพยิ่ง เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามรัฐบาลไทย ขอถวายการต้อนรับ และยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การประชุม วิสาขบูชานานาชาติ ครั้งที่ สิบเก้า และพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกประจำปีพศสองห้าหกเจ็ดในครั้งนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษา สืบเนื่องจากที่ประชุม สมัชชาสหประชาชาติ สมัยสามัญ องค์การสหประชาชาติ ในคราวประชุมครั้งที่ ห้าสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองห้าสี่สอง กำหนดให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของสหประชาชาติ และกำหนดให้ มีการจัดกิจกรรมในวันดังกล่าว ณ สำนักงานใหญ่ และสำนักงานสาขา ในเดือนพฤษภาคมของทุกปี ประเทศไทย โดยคณะสงฆ์ รัฐบาล และประชาชน จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองในวันดังกล่าว มาตลอดทุกปี มิได้ขาดจนถึงปัจจุบัน ทั้งระดับประเทศ และระดับนานาชาติ โดยมีสมาคม สภาสากล วันวิสาขบูชาโลก ซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหน่วยงานหลัก ในการจัดงานวิสาขบูชานานาชาติในประเทศไทย ในฐานะ รัฐมนตรี ที่กำกับดูแล สำ- สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และในฐานะ เป็นพุทธศาสนิกชน อุบาสก ผู้เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้เล็งเห็นความสำคัญ อย่างยิ่ง ของวันวิสาขบูชา วันสำ- วันสำคัญสากลของโลก จึงได้ให้การสนับสนุนส่งเสริม ในทุกๆด้าน เช่น งบประมาณ บุคลากร สื่อของรัฐและอื่นๆเป็นต้น โดยรัฐบาลไทย ได้ร่วมกับคณะสงฆ์ สมาคม สภาสากลวันวิสาขบูชาโลก มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย และภาคีเครือข่าย ได้มีฉันทามติ พร้อมเพรียงกัน จัดงานวันวิสาขบูชาโลก ครั้งที่ สิบเก้า ขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าหกเจ็ด จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรม เฉลิมฉลอง วันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ภายใต้หัวข้อ พุทธวิถี สู่การสร้างความไว้วางใจ และความสามัคคี The Buddhist Way of Building Trust and Solidarity ในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองห้าหกเจ็ด โดยใช้อาคารมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นสถานที่จัดงาน ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองห้าหกเจ็ด และที่ศูนย์ประชุม ศูนย์การประชุมสหประชาชาติ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพมหานคร ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองห้าหกเจ็ด และการจัดงานวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ครั้งที่ สิบเก้า นี้ จะเป็นการสร้างความร่วมมืออันดี ระหว่างพุทธศาสนิกชน และองค์กรชาวพุทธ ตั้งแต่ระดับประเทศ ถึงระดับนานาชาติ ในนามของรัฐบาลไทย โดยการนำของ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ขอกราบขอบพระคุณ พระมหาเถรา พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ประมุขสงฆ์จากนานาประเทศ และนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ผู้แทนองค์กรชาวพุทธจากนานาประเทศ พุทธศาสนิกชนในประเทศไทย และขอขอบคุณแขกผู้ผู้มีเกียรติ ที่เข้าร่วมงานวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ครั้งที่ สิบเก้า นี้ จะสร้างความไว้วางใจ และความสามัคคีให้เกิดขึ้น และรักษาสืบทอด งานวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ให้เกิดมีขึ้นในครั้งต่อต่อไป เพื่อการศึกษา และประพฤติตามคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อก่อให้เกิดสันติสุข ต่อมวลมนุษยชาติ และพุทธศาสนิกชน ไปตราบนานเท่านาน ขอบคุณครับ
วันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก อันเป็นชื่อของพิธีบูชา และการทำบุญในพระพุทธศาสนา คำว่าวิสาขบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงในเดือนหก พุทธศาสนิกชนทั่วโลกล้วนให้ความสำคัญกับวันนี้ โดยถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะมีเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธองค์ ทั้งสามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันเดียวกัน คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ในครั้งพุทธกาล เจ้าชายสิทธัตถะได้ประสูติณพระราชอุทยานลุมพินีวัน ระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ เมื่อเช้าวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีจอ ก่อนพุทธศักราชแปดสิบปี สถานที่ประสูตินี้ ปัจจุบันเรียกว่าลุมมินเด อยู่ในเขตประเทศเนปาล เมื่อพระชนมายุ ยี่สิบเก้า ชันษา พระองค์เสด็จออกทรงผนวดณฝั่งแม่น้ำอโนมานาที เสด็จไปทรงบำเพ็ญเพียรที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเป็นเวลาหกปี ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อพระชนมายุ สามสิบห้า ชันษา ณใต้ร่มไม้สีมหาโพธิ์ ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในตอนเช้ามืดวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีระกา ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี สถานที่ตรัสรู้นี้ ปัจจุบันเรียกว่า โพธิคยา หรือพุทธคยา อยู่ในรัฐพิหาร ประเทศอินเดีย หลังจากตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้เสด็จจาริกประกาศพระศาสนา โปรดเวไนยสัตว์เป็นเวลา สี่สิบห้า ปี และเมื่อพระชนมายุ แปดสิบ ชันษา ก็เสด็จดับขันปรินิพพาน ในวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีมะเสง ณ สาละวโนทยาน เมืองกุสินารา สถานที่แห่งนี้ปัจจุบันเรียกว่า กาเซีย หรือกุสินาคา ซึ่งอยู่ในรัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย การประชุมพุทธศาสนิกชนสากล ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงโคลัมโบ ประเทศศรีลังกา เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ร่วมกันเป็นสมานฉันท์ แสดงความประสงค์ที่จะให้วันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นเครื่องแสดงถึงความเกิดขึ้นแห่งพระพุทธศาสนา ตรงกับวันเพ็ญเดือนหกของทุกปี ให้เป็นวันสำคัญสากล โดยให้ถือเป็นวันหยุดของสำนักงานใหญ่และที่ทำการขององค์การสหประชาชาติ ผู้แทนประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา อาทิ บังคลาเทศ ภูฏาน กัมพูชา อินเดีย ลาว มาลดีฟ มองโกเลีย พม่า เนปาล ศรีลังกา และไทย ร่วมกันเสนอวาระเข้าที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ สมัยสามัญ เสนอให้สมัชชาสหประชาชาติ รับรองข้อมติ ที่จะประกาศให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากล เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ สมัยสามัญ ครั้งที่ ห้าสิบสี่ พิจารณาวาระการประชุมที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รับรองให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากล ซึ่งสำนักงานใหญ่และที่ทำการขององค์การสหประชาชาติ จะจัดให้มีการรำลึกถึงตามความเหมาะสม โดยมีประเทศสนับสนุนร่างมติดังกล่าวจำนวน สามสิบสี่ ประเทศ เมื่อถึงโอกาสพิเศษวันวิสาขบูชา วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองบูชา ที่องค์การสหประชาชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา กล่าวคือ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ ประเทศศรีลังกา รับหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประเทศพม่า รับหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประเทศอินเดีย รับหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นผู้ประสานงานในการจัดงานอันสำคัญนี้ วันวิสาขบูชา เป็นวันที่รำลึกถึงการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การประสูติของพระองค์เป็นการประกาศอิสรภาพของมนุษย์ การตรัสรู้ของพระองค์เป็นการปรากฏแห่งธรรมขึ้นมาเป็นใหญ่สูงสุด โดยเฉพาะหลักอริยสัจสี่ หลักปฏิจจสมุปบาท และการปรินิพพานของพระองค์เป็นการเตือนจิตสำนึกไม่ให้ประมาท ทั้งสามเหตุการณ์เป็นเครื่องแสดงถึงความเกิดขึ้นแห่งพระพุทธศาสนา มนุษยชาติล้วนถือเป็นเหตุการณ์สำคัญ การจัดงานฉลองวันวิสาขบูชาเป็นกรณีพิเศษ จึงปรากฏให้เห็นประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาอีกหลายประเทศ การจัดงานวันวิสาขบูชาโดยพุทธศาสนิกชน ไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในโลก ล้วนเป็นไปเพื่อการสักการะบูชา การรำลึกถึงพระกรุณาคุณ พระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสั่งสอนมวลมนุษยชาติให้มีเมตตาธรรม ขันติธรรม ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อให้เกิดสันติสุขในโลก
พระพุทธศาสนานานาชาติที่เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามนะครับที่มาร่วมในการประชุมวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกเราได้เห็นบรรยากาศเหล่านี้แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันครับโดยเฉพาะในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญดังที่ทุกท่านได้ทราบไปแล้วนะครับทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นได้ร่วมกับมหาเถรสมาคมและรัฐบาลไทยนั้นจัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนชาวไทยทุกท่านนะครับในการที่จะร่วมกันในการปฏิบัติบูชาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
จุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนักขราและป่าดงดอย